สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม NFT ที่ชื่อว่า Naga Kingdom ครับ เป็นเกมงูนี่แหละฮะที่เราเคยเห็นมาแล้วเนาะซึ่งคราวนี้ครับเขามาลงใน chain ของ Solana ครับ ถ้าใครเห็นเกมงูอีกตัวหนึ่งใน chain ของ BSC อันนี้เป็นคนละเกมกันนะครับ แล้ววันนี้ครับเราจะไปดูในระบบต่างๆของตัวเกมกันครับ ว่ามันแตกต่างอย่างไรกันบ้างครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนการเล่นเกม NFT การไลฟ์พูดคุย แจกของรางวัลต่างๆ ท่านใดสนใจสามารถติดตามดูได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกครับ เกม Naga Kingdom ครับ เป็นเกมที่คุณสามารถเข้าไปเล่นฟรีได้ครับ แต่เล่นได้แล้วได้แค่ความสนุกนะฮะ โหมดฟรีไม่ได้เป็น Play to Earn เนาะ แต่ถ้าใครอยากเล่นแบบ Play to Earn ครับ คือเล่นแล้วได้เงินด้วยเนี่ย จะมีโหมดอื่นๆดังนี้ฮะ ในโหมดแรกก็คือโหมด Arena ครับ จะมีเวลาให้คุณเข้าไปแข่งขันกัน 5 นาทีนะฮะ การที่คุณจะเข้าไปเล่นได้ครับ คุณจะต้องมีเหรียญที่ชื่อว่า MAGA Token เป็นเหรียญรองของเขานะ เมื่อหมดเวลา 5 นาทีครับ ผู้ใดที่เหลือรอด และเก็บของได้เยอะที่สุด ก็จะกลายเป็นผู้ชนะครับ ได้รางวัลจากทางตัวเกมไป อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด P2E หรือโหมด Play to Earn ครับ ที่คุณจะนำตัวละครเจ้างูของคุณเนี่ยไปเก็บหีบสมบัติต่างๆ เก็บได้มากเท่าไหร่ครับ สามารถเอามาเปิดเพื่อรุ้นรับของรางวัลได้ครับ โดยตัวละครแต่ละตัวก็จะมีค่า status ที่แตกต่างกัน รวมไปถึงราคาที่แตกต่างกันด้วยนะ นอกจากหีบสมบัติที่คุณเก็บได้แล้วครับ ยังมีส่วนของใบ cover 4 แฉกที่สามารถช่วยเอามาอัปเกรดในส่วนต่างๆได้ เศษชิ้นส่วนของต้นไม้ครับที่สามารถเก็บสะสมเพื่อรับรางวัลพิเศษได้ และยังมีระบบสัตว์เลี้ยงอีกด้วยฮะ เมื่อคุณเก็บสิ่งต่างๆมาได้ครับ สามารถนำของเลเวลเดียวกันเนี่ยมาอัปเกรดมาอัพเลเวลให้ของนั้นดียิ่งขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าอัพไม่สำเร็จของมันก็จะหายไปเลยนะ เป็นระบบการ burn ของไปนั่นเองฮะ มีระบบ Marketplace ครับ ให้คุณสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยเหรียญของทางตัวเกมครับ และนอกจากตลาดในตัวเกมแล้วยังสามารถนำไปขายใน OpenSea ได้ด้วยนะฮะ แต่เฉพาะสำหรับของเลเวล 2 ขึ้นไปครับ เหรียญของเกมนี้มี 2 สกุลครับ ชื่อคล้ายกันมากด้วยนะฮะ คือเหรียญนากากับเหรียญมากาครับ ตัว N กับตัว M นะฮะ นากาโทเค็นครับ เป็นเหรียญที่อยู่ใน chain ของ Solana มี Total Supply อยู่ที่ 1,000 ล้านโทเค็นครับ จะใช้ในส่วนของการซื้อไข่ซื้องูซื้อไอเทมต่างๆครับ แล้วก็มีการ burn ออกไปในหลายๆส่วนนะ ทั้งฟังก์ชันของการซื้อไข่เอง หรือว่าการใช้งานใน Marketplace นะครับ อีกเหรียญหนึ่งครับคือเหรียญมากาตัว M นะฮะ ที่มีชื่อเต็มๆว่า Magic Egg ครับ เป็นส่วนที่ได้มาจากการเล่นเกมครับ แต่เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญที่มี unlimit นะฮะ เขาจะมี supply จำกัดเหมือนกันนะ อยู่ที่ 16,000 ล้านโทเค็นครับ จะใช้เป็นค่าธรรมเนียมต่างๆสำหรับการลง arena หรือว่าการฟักไข่ครับ Roadmap ของเกมนี้ครับในช่วง quarter ที่ 1 ก็คือ phase ของการ test เกมครับเขาเตรียมตัวที่จะ list เหรียญลงใน Raydium ก็คือเว็บไซต์การแลกเปลี่ยนเหรียญของ chain Solana ครับตัวเกมจะเปิดจริงๆในช่วง quarter ที่ 2 ครับจะมีการทดสอบในระบบ iOS และก็ Android ด้วยครับ quarter ที่ 3 ครับก็จะมีเปิดเพิ่มเติมมากอีกถึง 20 เซิร์ฟเวอร์นะและเกมจะสามารถเล่นได้ใน Facebook ด้วยครับโหมดมินิเกมต่างๆก็จะเพิ่มเติมกันขึ้นมานะฮะ ทีมงานของเกมนี้เปิดหน้านะฮะแต่ดูจากชื่อแล้วก็น่าจะมาจากทางฝั่งเวียดนามเนาะ ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของการทดสอบเกมกันครับในตอนนี้ตัวเกมให้คุณสามารถเข้ามาทดสอบฟังก์ชันต่างๆได้แล้วนะฮะเพียงเข้ามาในเว็บไซต์ของเขาครับ naga.gg แล้วก็ sign up ด้วยอีเมลของคุณหรือถ้าใครมีกระเป๋าของ Phantom Wallet ก็สามารถนำมาใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เมื่อสมัครล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับทางด้านบนที่ผมมีอยู่700เนี่ยคือกุญแจนะครับ ส่วนตอนแรกเขาจะให้มา 1,000 ดอกนะครับในการที่จะไปเปิดกล่องกาชาปองแล้วก็ลองมาสุ่มดูครับว่าคุณได้อะไรบ้าง เหรียญสีฟ้าๆตัวนี้คือเหรียญนากานะฮะส่วนเหรียญสีม่วงๆก็คือเหรียญมากาเหรียญMagic Egg นั่นเองนะครับเหรียญของตัวเกมเนาะ การที่คุณจะเข้าไปเล่นครับมี3โหมดนะฮะโหมดฟรีโหมด Arena แล้วก็ Play to Earn ครับ ในระบบการทดสอบเกมครับเปิดให้เล่นแค่ระบบฟรีฮะที่จะไปทดสอบเกม แต่ขั้นต้นผมจะพาคุณไปดูในส่วนของกล่องกาชาปองก่อนครับ ทางมุมด้านล่างนะฮะจะมี4แถบเมนูเนาะฝั่งหน้าจอ Home ฝั่ง Collection ฝั่ง Marketplace แล้วก็ฝั่ง Friend ที่คุณสามารถเข้าไปเล่นกับเพื่อนของคุณได้ครับมาหน้าจอของ Collection ก่อนนะครับ มีกุญแจที่เขาให้มาแล้วใช่ไหมผมเหลือ700ดอกนะฮะมาแถบเมนูของ Key ครับมากดเปิดกุญแจได้เลยนะซึ่งคุณก็สามารถเลือกมาได้เลยว่าคุณจะเปิดเท่าไหร่นะฮะผมมี700ผมกดไป700เลยแล้วกันครับ เมื่อคุณกด700กด Confirm ข้างล่างนะฮะ ระบบก็จะเปิดมาให้นี่ทั้งหมด70กล่องนะครับ700ดอกนะของกุญแจนะครับก็จะแบ่งเป็นกล่องธาตุต่างๆนะครับหลังจากนั้นก็มาในแถบของหีบสมบัติครับ chest ตรงนี้เนาะก็จะเห็นว่าโอเคหีบเรามีประมาณนี้แหละนะครับหลากหลายกล่องเลยนะ ขั้นตอนต่อมาครับก็คือการเปิดหีบคุณสามารถมากดที่หีบแล้วก็มา Open เปิดใบเดียวก็ได้ครับมันก็จะสุ่มออกมานะว่าคุณได้อะไรซึ่งผมได้เหรียญมากาโทเค็น3เหรียญครับ หรือว่าคุณสามารถมา multiple select เพื่อมา select all ด้านบนมุมขวานะแล้วเปิดทั้งหมดพร้อมกันทีเดียวก็ได้ครับในฟังก์ชันของตรงนี้เนาะ ส่วนฟังก์ชันต่อมาครับก็คือการอัปเกรดหีบสมบัติครับคุณมากดที่คลิกที่หีบสมบัติที่คุณมีนะฮะกดอัปเกรดตรงนี้เนาะแล้วก็เลือกหีบสมบัติครับทั้งหมดก็คือ5ชิ้นครับเพื่อทำการผสมกันครับถ้าคุณทำสำเร็จหีบสมบัติก็จะขึ้นเป็นเลเวล2ครับมากดอัปเกรดตรงนี้เนาะแล้วมันก็จะขึ้นมาครับว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จอันนี้คือสำเร็จแล้วนะก็จะได้หีบสมบัติเลเวล2ออกมาครับคุณสามารถไปเปิดได้เนาะ เดี๋ยวผมลองมาเปิดหีบสมบัติทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ multiple select เปิดให้คุณดูซิว่าทั้งหมดที่เปิดออกมาจะได้อะไรครับก็ได้เหรียญตัวมากาโทเค็นมา60เหรียญนะครับ เฟสต่อมาครับคือตัวของตัวละครฮะตัว Snake ของเรานะครับที่ผมมีอยู่ก็คือระบบตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเริ่มต้นมาแหละนะครับคุณก็สามารถมาเลือกเพื่อทำการอัปเกรดได้เหมือนกันนะก็มากดที่อัปเกรดเหมือนกันครับมีตัวน่าจะเป็นตัวเสือเนาะ5ตัวครับแล้วกดฟังก์ชันของการอัปเกรดครับตัวละครคุณก็จะทำการอัปเกรดมาอันนี้ไม่สำเร็จนะครับ เราลองอัปเกรดตัวใหม่สิ นี่เป็นตัว Buffalo นะฮะตัวควายเนาะ ก็กดทีหนึ่งครับก็จะอัปเกรดออกมานะฮะอันนี้สำเร็จแล้วเนาะก็จะเป็นตัวเลเวล2นะครับรูปร่างหน้าตาของเขาก็จะเปลี่ยนไปครับค่า status ก็จะแตกต่างกันไปในตัวเลเวลแรกครับเมื่อคุณทำการอัปเกรดเสร็จแล้วครับตัวละครของคุณก็จะกลายเป็นบวก2นะฮะเลเวลกลายเป็นเลเวล2เนาะนี่ตัว Buffalo ของผมนะครับบวก2แล้วสามารถมากดดู info ได้ครับมาดูรายละเอียดค่า status ต่างๆของตัวละครของคุณครับ กับอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับกดมาตรงนี้ฮะแล้วกด Equipment ครับมาเลือกอุปกรณ์สวมใส่ครับตัวละครของคุณสามารถใส่ skin ก็ได้ครับว่าจะใส่ skin แบบไหนนะผมลองเลือกตรงนี้มันไม่ขึ้นมานะฮะในระบบการทดสอบเกมยังไม่เรียบร้อยนะครับ เลือกสัตว์เลี้ยงนี่โหมีด้วงหลายตัวเลยนะก็มากดได้นะครับแล้วก็ skill ฮะ ซึ่ง skill ที่เขามาก็จะมีหลากหลายตัวครับแต่ตอนนี้ผมลองคลิกไปดูแล้วเนี่ยเป็นภาษาไม่ใช่ภาษาอังกฤษเนาะทำให้เรายังไม่รู้นะฮะว่า skill แต่ละตัวใช้งานอะไรบ้างถ้าเกิดตัวเกมมาหรือมีการอัปเดต white paper น่าจะมีตัวรายละเอียดเกี่ยวกับ skill ของเขาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแต่คร่าวๆตัวที่2เนี่ยน่าจะเป็นคูณ2เนาะได้รับรางวัลคูณ2นะฮะลองเลือกไปก่อนนะครับ สองตัวอย่างนี้เนาะแล้วกด equip ได้เลยครับก็จะเข้าไปอยู่ในหน้าจอของตัวละครครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าไปเล่นเกมครับทางฝั่งด้านซ้ายเราสามารถมาเลือกตัวละครที่เรามีได้นะครับก็กด select ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปเลือกตัว Buffalo เมื่อกี้เนาะบวก2นี่นะฮะแล้วกดเลือกตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะเด้งมาในหน้าจอตรงนี้เนาะ The Ox นะฮะ พาคุณเข้าไปสู่ในระบบการเล่นฟรีก่อนครับว่าระบบตัวเกมเป็นอย่างไรบ้างครับกด play ตรงนี้เนาะจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือก2อันครับผมเลือกฮ่องกงแล้วกันใกล้บ้านเรานะฮะ แล้วก็เกมจะโหลดเข้ามาในระบบตัวเกมปัจจุบันสามารถทดสอบเกมได้ในระบบคอมพิวเตอร์เท่านั้นครับระบบ iPad มือถือยังเล่นไม่ได้นะครับ เมื่อเข้ามาสู่เกมครับในฟังก์ชันตัวนี้ มันเหมือนยัง bug อยู่นะ <laughs> ก็ไม่เห็นตัวละครนะไม่เห็นตัวละครนะครับ เนี่ยเราก็จะใช้เมาส์เนาะในการลากไปนะครับสามารถคลิกได้กดค้างอุ้ย เหมือนไม่ใช่ตัวงูไงก็ไม่รู้นะ <laughs> กดได้กดค้างนะครับกดเมาส์ค้างเนี่ยทางด้านล่างนะครับตรงกลางคุณจะเห็นว่ามันมี energy อยู่มันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเต็มก็คือ100เมื่อคุณกดค้างไปคุณจะเห็นรูป งูแหละนะเป็นเงางูแหละและ energy คุณก็จะลดไปเรื่อยๆครับตัวละครคุณก็จะเร่ง speed ขึ้นมาครับเป็นงูที่มี speed เร็วมากขึ้นฮะในการที่จะไปเก็บของต่างๆมี skill ตรงนี้ด้วย เก็บแล้วเราก็จะได้รับ skill พิเศษนะครับคูณ2นะ ทางมุมล่างซ้ายครับก็จะมี skill ที่นำเข้ามาครับแต่ตัวเนี้ยมันเหมือนยัง bug อยู่ในระบบการ test เกมนะมุมล่างซ้าย W กับ R สามารถกดได้ผมลองกด W แล้วกันนะฮะ มุมซ้ายบนมันก็จะขึ้นมาว่าโอเค skill เนี้ยกำลังใช้อะไรอยู่นะฮะกด R ก็จะได้เป็น skill อีกตัวหนึ่งที่คุณมีครับ รูปร่างนี้มัน เป็นงูสีขาวนะ คุณมองเป็นงูสีขาวแล้วกันนะครับ โอเค ฝั่งด้านบนฮะ ฝั่งบนมีตัวสติกเกอร์ด้วยนะ ถ้าคุณมาเล่นกับเพื่อนของคุณนะครับ คุณสามารถมากดสติกเกอร์ได้ นี่ สามารถเอาไปเยาะเย้ยได้นะ ไปขิงได้นะครับ ก็ในโหมดของ Arena น่าจะสนุกกันมากกว่านี้นะฮะ ในโหมดทั่วไปนะ Free to Play ก็เข้ามาเล่นแบบทั่วๆไปนะครับ มาลองฝึกฝีมือลองเล่นในระบบของตัวเกมได้ครับ เรากลับมาที่หน้าจอของเมนูเกมแล้วกันครับ มุมด้านล่างนะฮะ มีปุ่มคำว่า Friend นะที่ผมยังไม่พูดถึงนะครับ คุณสามารถไปเล่นกับเพื่อนของคุณได้ครับถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยเนาะ สามารถไป add เพื่อนครับ แล้วก็เข้าไปร่วมเล่นเกมกับเพื่อนของคุณได้นะครับ ในโหมดของ P2E ก็คือไปหาของหาหีบสมบัติเนี่ยพร้อมๆ กับเพื่อนของคุณได้ครับ มุมขวาล่างครับก็จะมีหน้าจอของ rank ฮะ ซึ่งก็จะมาแข่งขันกันนะว่าใครที่มีคะแนนสูงกว่า แล้วก็หน้าจอของ dashboard นะฮะที่จะรวบรวมข้อมูลต่างๆครับเศษชิ้นส่วนต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็มีประวัติในการซื้อการขายการ PVP อย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือโทเค็นที่ผมได้มาจากทางตัวเกมครับ สามารถมาดูในหน้า dashboard ได้เลยฮะ และนี่คือภาพรวมของตัวเกม Naga Kingdom ครับ เป็นเกมงูนั่นแหละฮะ สไตล์ casual เนอะให้สามารถเล่นได้ง่ายๆครับ เกมจะคล้ายๆกับเกมอีกเกมหนึ่งใน chain ของ BSC เหมือนกันนะ แต่เกมนี้อยู่ใน chain ของ Solana นะครับ และต้องใช้กระเป๋า Phantom ในการเข้าไปร่วมเล่นเกมครับ เพื่อทำการถอนเงินออกมานะฮะ สำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ติดตามข่าวสารได้ทั้งทาง Twitter นะครับ แล้วก็ทางเว็บไซต์ของทางตัวเกม หรือจะไปทดลองเล่นก็ได้นะครับ naga.gg ครับไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ